สวัสดีค่ะหมิวชวนทำกินวันนี้เสนอเมนูข้าวกะเพราไข่ดาวค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ เพื่อนๆ เป็นอาหารที่ทำง่ายมากเลยเนาะ คิดอะไรไม่ออกก็ไข่ดาว ผัดกระเพรานะคะ อืม อร่อยมากๆเลย ลืมกินเห็ดลิน เอ่อ ลืมกินยาเช้านี้ก่อนอาหาร เป็นนะ แล้วก็ยังมีเห็ดหลินจือค่ะ ต้องกินทุกวันนะคะ น้ำมันปลาค่ะ แล้วก็เห็ดหลินจือก็กินทุกวันนะคะ ทานข้าวต้องต้องทานยาสองตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เพิ่มความเค็มอีกนิดนึง ผัดกระเพราก็ต้องคู่กับไข่ดาวค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้าง โควิดยุคนี้ รู้สึกลำบากกันทุกคนเลยนะคะ มีเงินก็ไปเที่ยวไม่ได้นะคะ อยู่บ้านเหมือนกันค่ะ คนจนคนรวยเดี๋ยวนี้เหมือนกันเลย ต่อให้มีเงินก็ไปไหนไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะ เมื่อสองปีก่อนที่ผ่านมานี้ อุ้ย อยากไปไหนก็ไป อยากเที่ยวไหนก็ไป แต่เดี๋ยวนี้คิดอยากจะเที่ยวคงคงลำบากหน่อยเนาะ แค่เราไปซื้อกับข้าวนี่ยังเสี่ยงเลยนะคะ อย่าคิดเที่ยว จะก้าวเดินออกจากบ้านก็ยังคิดเลยว่า วันนี้ฉันกลับมานี่จะติดไหมโควิด เพราะว่าแม่ค้าแต่ละคนที่เขาขายกับข้าวเราก็ไม่รู้ว่าวันๆเขาไปเจอใครมั่ง แล้วก็ เขาไปเจอลูกค้าที่ติดโควิดหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ทำอาหารจานด่วนก็ดีนะคะ กินแค่ไหนทำแค่นั้น
อยากจะบอกเพื่อนๆว่าหมิวอ่ะ เพิ่งทำ YouTube ได้ประมาณเดือนกว่าๆ คือไม่เคยคิดเลยว่าจะทำ YouTube นะคะ จะเปิดช่อง บังเอิญเป็นคนชอบทำ ทำตัดต่อวิดีโอนะคะ ชอบทำตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ว่างๆก็ทำนู่นทำนี่ตัดต่อแล้วก็แต่งภาพนะคะ เอารูปนั้นมาประกอบรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนชอบ แล้วก็ไปลงแต่ Facebook อย่างเดียว พอทำเสร็จก็ลงเฟซ ทำเสร็จก็ลงเฟซ ว่างๆก็มัวแต่สไลด์ สไลด์ สไลด์ ดูเพื่อนๆเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย บังเอิญไปเจอน้องคนหนึ่งนะคะ เป็นน้องที่น่ารักมาก เขาก็แนะนำ พี่พี่ พี่ตัดต่อวิดีโอเก่งขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ไม่เปิดช่อง YouTube เปิดสิ เปิดช่อง YouTube มาลองทำดูไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ชวน ตอนนั้นก็ ยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ทุกครั้งที่เวลา search อะไรก็พิมพ์คำว่าอยากได้อะไรก็พิมพ์ แต่ไม่เคยรู้เลยว่า YouTube อะมันสร้างรายได้ได้ ก็เลยศึกษาหาความรู้จากอาจารย์เสกสรรนะคะ เนี่ยค่ะ เสกสรรปั้น YouTube เปิดช่องทำยังไงนะคะ เราจะดูอะไรหลังบ้านทำยังไงก็ศึกษาไปศึกษามา พอที่จะเปิดช่องได้ก็ลองทำดู นะค่ะ ทุกวันนี้เริ่มสนุกแล้ว <laughs> จากคนไม่มีประสบการณ์เลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเรียน ค่อยๆฝึกไปนะคะ ถามว่าท้อไหม ก็ไม่ท้อนะ ก็ คิดซะว่า เมื่อก่อนยังไม่ทำก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าทำไปหาประสบการณ์ไป เผื่อจะได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่างๆก็ เข้าไปดูเพื่อนที่ติดตามนะคะ กดคำว่าติดตามก็จะมีเพื่อนที่ เขาโชว์นะคะ โชว์ขึ้นมาว่าเขาทำอะไรมั่ง โพสอะไรมั่ง เออ เราก็ให้กำลังใจเขานะคะ เพื่อนๆ การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันทำให้เรารู้สึกว่าดีนะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆนะคะ โพสไปได้ คนดูได้ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน ก็ ก็ภูมิใจแล้วค่ะ เพราะเราถือว่าเพิ่งจะเริ่มต้นเนาะ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุด เช้าๆนะคะ ต้องรีบตื่นแต่เช้า ประมาณตีสี่ครึ่งตีสี่ตื่นมาปุ๊บนะคะ คั้นน้ำมะนาวก่อน แล้วก็กินน้ำมะนาวอุ่นๆหนึ่งแก้ว แล้วตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ค่อยๆกิน แต่อย่ากินทีเดียวน้ำเปล่านะคะ กินค่อยๆจีบ ค่อยๆจีบอะค่ะ สักพักก็ออกกำลังกาย สักประมาณตีห้าครึ่งก็ทำกับข้าวนะคะ หลังจากทำกับข้าวเสร็จทานอะไรเสร็จเรียบร้อย เจ็ดโมงสิบก็เตรียมตัว เข้าห้องเรียนของอาจารย์เสกสรรนะคะ ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆเนาะ อะไรที่เราไม่เข้าใจเราฟังแล้วเรารู้เรื่อง แล้วเราก็ไปปรับใช้อะค่ะเพื่อนๆ อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ หมดเลย <laughs> ทานเก่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ